เขา dry age เนื้อเองเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน 35 Dry Aged Beef ว้าว ความสุกแล้วก็สีสวยเลย นี่ส้อมนะ นี่ อันนี้คือ Tartare เนื้อเซอร์ลอยนะครับ โอ้โห ดู เอาให้ตายครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินเนื้อ dry age นะครับที่ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์แต่เป็นร้านที่เขา dry age เนื้อเองเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องโอนชอบกินกับผมโอนะครับและนี่คือคลิปรีวิวที่ละเอียดยิบเหมือนคนดูได้มากินเองเลยครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน 35 Dry Aged Beef นะฮะร้านนี้เนี่ยอยู่ตรงเจริญรักเดี๋ยวเราจะปักพิกัดของร้านเอาไว้ให้ใต้คลิปนะฮะถ้าสมมติว่าขับรถมาเองเนี่ยจะไม่ได้มีที่จอดรถหน้าร้านแต่เขาจะดิวที่จอดรถเอาไว้ให้ดังนั้นเนี่ยทักเข้ามาถามในเพจร้านก่อนว่าจอดรถที่ไหนก็ได้เลยนะครับแต่ว่าอยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้ามากเท่าไหร่นะฮะร้านนี้เนี่ยเขาจะเปิดเป็นรอบนะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยจะเปิดเที่ยงถึงบ่าย2นะครับ แล้วก็เป็น6โมงถึง3ทุ่ม แล้วก็ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะเป็น 11โมงครึ่งถึงบ่าย2แล้วก็เป็น5โมงครึ่งถึง3ทุ่มถึง4ทุ่มนะครับ แล้วก็หยุดวันจันทร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วง prime time เวลาเย็นหรือเสาร์อาทิตย์เนี่ยแนะนำให้ทักเข้ามาจองที่ร้านก่อนก็จะได้โต๊ะชัวร์ๆเพราะว่าร้านเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากแต่มีหลายชั้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูเมนูกันนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเล่มเมนูของเขาพอเปิดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็น beef on the day ก็คือแล้วแต่ว่าแต่ละช่วงเนี่ยเนื้อส่วนไหนของเขาเนี่ยจะ dry age เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราอยากตัดให้ดูห้อง dry age ด้านบนมากเลยเขาพาเราไปดู ห้องไดเอทอลังการมากใช่ไหมอ่ะ มาดูเนื้อกันนะครับ การ dry age เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น tenderloin red wine sauce นะฮะ เป็น Cafe de Paris sauce คืออันเนี้ยเป็น Australian beef เขาจะบอกไว้เลย หรือ Japanese beef ที่เราถ่ายเป็นเซอร์ของวากิวอยู่ข้างล่างด้วยเนาะคุโรเกะ ribeye striploin flat iron picanha นะครับ อันนี้ก็จะเป็นย่างเฉยๆ อันนี้ก็จะมีมาเป็นมากับซอสนะฮะ เป็นเนื้อเกาหลีก็มีนะฮะ อันนี้ก็จะเนื้อเขาก็จะค่อนข้างเข้าใจง่ายนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น food menu นะฮะ มีโปรโมชั่นต่างๆ ก็ลองดูนะครับ อันนี้เป็น recommend เมนูเขามีเมนูภาพมาให้ด้วยนะครับ เมนูอาจจะทำแบบบ้านๆ เป็นกระดาษธรรมดาแต่ว่านี่ฮะมะเขือเทศ balsamic นะครับ อันนี้ก็จะเป็น signature ตัวหนึ่งของเขาเลยนะครับ มีสตูเนื้อ มีมันบดนะฮะ มีลิ้นวัวย่างเนื้อผัดซอสแจ่วข้าวผัดมันเนื้อไข่ดองโชยุนะครับ35 dry age คุโรเกะ rib eye นะครับนี่แล้วก็จะเป็น starter กับซุปนะฮะเขาก็จะแบ่งหมวดของอาหารเอาไว้ให้ สามารถกดหยุดแล้วก็ดูได้นะครับ ราคาก็คือเป็นราคาตามร้านอาหารปกติเลย 200 300 400 นะครับ อันที่ไม่ใช่เป็นสเต็กแบบจริงจังเนาะก็จะราคาประมาณนี้ ส่วน main dish นะครับไม่ว่าจะเป็นสตูเนื้อมันบดลิ้นวัวย่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อความซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีภาพประกอบให้ดูทางด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ซอส Café de Paris อันนี้เป็นซอสใหม่นะครับ ซึ่งแต่ก่อนที่เราเคยมากินเนี่ยเราไม่เห็นอันนี้เนาะอ้อลืมบอกนะครับ วันนี้เป็นวันที่ร้านเนี่ยเชิญเรามารีวิวนะครับ เราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการทานแต่ว่าการสไตล์การรีวิวของช่องเราจะเหมือนเดิมใน ทุกๆ ครั้งก็คือที่นี่มีสไตล์การปรุงของเชฟเป็นยังไง รสชาติอาหารเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ ชอบไม่ชอบอยู่ที่คนดูตัดสินใจกันเองได้เลยนะครับ หน้าถัดมาจะเป็น homemade pasta นะครับ แล้วก็จะเป็นหมูต่างๆนะฮะ ก็จะมีพาสต้าพริกกระเทียม พาสต้าโบลองเนสนะฮะ พาสต้ามะเขือเทศ กุ้ง น้ำพริกไข่ปู มีพาสต้าน้ำพริกไข่ปูด้วยนะฮะ สมมติเราพาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาไม่สันทัดกับตะวันตกมากนะครับ แล้วก็เขามีการประยุกต์นะฮะ บางคนพาเพื่อนมาเพื่อนไม่กินเนื้อจริงๆเราก็จะน่าจะเคลียร์ความคิดเพื่อนสักนิดนึงนะก่อนมา แต่ว่าเขาก็มีเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวให้ด้วยนะครับ เป็นพาสต้าที่เป็นกุ้ง เป็นปู เป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ นี่แล้วตรงนี้นะฮะไฮไลท์ที่เป็นสเต็กเลยก็จะเป็นพวกคุโรเกะ striploin flat iron นะครับ tenderloin คุโรเกะ ribeye tenderloin Café de Paris เดี๋ยวจะได้ชิมตรงนี้ด้วยนะครับซอส Café de Paris นี่ ส่วนของหวานนะฮะจะมี 3 อย่างมี granita apple mojito granita ปลาแห้งนะครับ granita มะพร้าวนะครับ drink ตามนี้สามารถกดหยุดแล้วก็ดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น wine list ต่างๆนะครับ สามารถเอามา pairing ได้ มี cold cut นะครับที่เขาเสิร์ฟเป็น platter แบบนี้เลยนะครับ โอ้จริงๆ แอบน่าสนใจนะครับเนี่ย สมมุติเรากิน platter แล้วสะใจหรือไม่สะใจพอเราสามารถสั่ง take home แบบนี้ได้ด้วย ราคาอาหารที่เราจะบอกและในเล่มอันนี้นะครับ ยังไม่รวม service 8%แล้วก็ tax 7%นะครับ เมนูแรกที่เราจะชิมเป็นสลัดมะเขือเทศ balsamic ราคา 295 บาทนะครับ ด้านบนเขาจะ top ด้วย cold cut แบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นชีสที่เขาโรยมาแบบนี้ด้วยนะฮะ ดูดีต้องคลุกไหมเนี่ย ก็จะมี balsamic อยู่ข้างล่างๆเยอะพอสมควรเนาะอ่ะกินแบบนี้เลย ตัวมะเขือเทศเนี่ยฉ่ำหวานเปรี้ยวขึ้นมา แล้วก็มีความเปรี้ยวของ balsamic ขึ้นมาตัดด้วย มีกลิ่นของ cold cut เนี่ยขึ้นมาชัดมากเป็นกลิ่น cold cut ที่ผ่านการ dry age มาด้วยดังนั้นเนี่ยกลิ่นของเนื้อเขาเข้มข้นมากๆ เป็นความสดชื่นของมะเขือเทศที่ถูกตัดด้วยความหนักของ cold cut อันนี้จะเป็นลิ้นวัวย่างราคา 390 นะฮะเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับวาซาบิดองเลมอน แล้วก็เป็นไข่ดองหั่นเป็น 3 นี่ฮะ ว้าว ความสุกแล้วก็สีสวยเลย ชิ้นแรกเราจะลองกินแบบบีบเลมอนลงไปนิดนึงก่อน นี่นะฮะโอ้ <laughs> ดีนุ่มเด้ง มันมีความหวาน มีความหวานอยู่ในลิ้นด้วย แล้วก็ตัวขอบนอกเนี่ยมีความ crispy นิดนึง แล้วตรงกลางเป็นความนุ่มและเด้งมากๆ กลิ่นหอมขึ้นมาชัดมาก มีความมันเล็กน้อย ชิ้นที่ 2 เดี๋ยวจะชิมกับวาซาบิดอง นี่ฮะ ได้ยินตอนกึกที่มันสวบลงไปปะส้อมสวบลงไป มีความ spicy ขึ้นมาของวาซาบิ แล้วก็มีความเค็มวาซาบิดองขึ้นมาด้วยนิดนึงถัดมา อันนี้ไฮไลท์แล้วนะ ไข่ดองนะ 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 นี่ โอ้โห แบบนี้เลยจ้า นุ่มนวลเนียนได้ความนวลของไข่เข้ามากบโดยรอบอุ้ยดี กลิ่นหอมเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเลย แล้วที่สำคัญเป็นการ dry age ที่ไม่เหนียวเลย อันนี้จะเป็นสตูเนื้อและมันบดราคา 420 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มชิมจากมันบดก่อน โอ้ดูดิ นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นมันบดนะ ต้องมีคนเข้าใจผิดว่ามันคือครีมแน่ๆเลย เขาทำมันบดได้แบบเนื้อเนียนละเอียดมาก ละเอียดมากเนียนมากครีมเอามันบดมาทำเป็นครีมอ่ะสุดอ่ะอันเนี้ยสตูเนื้อ โอ้ให้ดูไม่ทันอ่ะตอนแรกเราจะเอามีดมาหั่นแต่ดูนะดูตรงนี้ก็ได้นี่ส้อมนะ นี่ส้อมไปเลยจ้า ดูดินุ่มมากเปื่อยมาก เนื้อเป็นเส้นก็จริงแต่นุ่มคือพอเอาฟันกัดไปเนี่ยมันเหมือนทำให้เส้นที่มัดรวมกันเนี่ยแตกกระจายออกมาแล้วหลังจากนั้นพอเอาฟันบดไปอีกรอบหนึ่งมันสลายกลายเป็นวุ้น เข้าไปในปากมีความสักลิ้นเบาๆนิดนึงของตัวซอสรสชาติจะเป็นกลมกล่อมเค็มอ่อนๆดี ดี ทุกคนใครที่ดูช่องเรามานานแล้วจะรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นร้านสปอนเซอร์หรือไม่สปอนเซอร์เนี่ยเราจะแบบเหมือนกันในทุกๆอันก็คือบอกรสชาติเนอะดังนั้นอะ react บางอย่างที่เราใส่ลงไปด้านหลังอะไม่ต้องเชื่อก็ได้นะไม่ต้องเชื่อฟังแค่รสชาติพอแต่ตอนหลังๆเรารู้สึกว่าเราจะไม่เก็บอาการเราจะเป็นคนที่ไม่เก็บอาการดังนั้นเนี่ยดูสีหน้าของเราได้ทั้งหมดคือจริงเวลาเรารีวิวถ้าคิ้วเราขมวดนั่นคือของจริงอันนี้คือ Tartare เนื้อเซอร์ลอยนะครับราคา420ดูดิ โอ้ ด้านบนเขาจะโรยชีสมานะฮะจริงๆเราควรคลุกเคล้าสักนิดนึงเดี๋ยวลองแบบไม่คลุกก่อน เดี๋ยวที่เหลือที่เชอร์จะคลุกมีความเปรี้ยวนิดนึงอยู่แล้วตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่เปรี้ยวมากเพราะว่าเอ้ยเลมอนมันยังไม่ถูกบีบแต่ว่ามีอยู่แล้วแล้วก็เนื้อเนี่ยมีกลิ่นหอมการ dry age ขึ้นมาด้วยดังนั้นเนี่ยกลิ่นของเขาการ dry age เนี่ยมันคือการเอาเนื้อเนี่ยไปบ่มเพื่อทำให้รสชาติของเนื้อเนี่ยมันเข้มข้นมากขึ้นดังนั้นทั้งรสทั้งกลิ่นเนี่ยมันจะเข้มข้นขึ้นแล้วก็มีความสักลิ้นนิดๆของชีสความนัวของชีสขึ้นมานิดนึงแล้วด้วยเนื้อที่เขาสับแล้วเขาใช้ส่วนที่ไม่ได้เป็นมันเยอะสังเกตไหมมันไม่ได้เยอะมาก dry age เนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้ส่วนมันเยอะมากนะครับใช้ส่วนที่เป็นเนื้อเยอะเพราะมันคือการกินความเข้มข้นของรสชาติเนื้อ กลิ่นหอมขึ้นมาชัดมาก แล้วก็ตัดด้วยกลิ่นความสดชื่นของเลมอนร้านเนี่ยตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ชั้นลอยนะครับแต่ถ้าสมมติพนักงานไม่อยู่เราใช้นี้ได้นะครับเขามีอันนี้วางไว้ทุกโต๊ะเลยเป็นกดกริ่งแบบนี้นะครับเมนูถัดมาอันนี้คือพาสต้าเนื้อน่องแก้วซอสเห็ดทรัฟเฟิลราคา395 บาทจริงๆเราเห็นเมนูนึงเนี่ย300 400ก็จริงแต่มันเป็นเมนูที่เราอย่าลืมนะถ้าเราไม่ได้มารีวิวนะเมนูเนี้ยเมนูหนึ่ง1จานเนี่ยเราก็กิน1อิ่มแล้วนะครับแล้วก็บอกเลยครับอาหารที่นี่นะครับไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะครับเพราะว่านี่คือในเล่มนะฮะส่วนของจริงก็จะประมาณนี้ครับเพราะว่าของจริงน่ากินกว่าปกเนื้อชิ้นเบ้อเร่อใหญ่กว่าปกด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยนี่คือนิยามความไม่ตรงปกของที่นี่นะฮะ นี่เนื้อน่องแก้วครับผมแล้วก็ซอสตรงนี้เมื่อกี้ซอสเราถ่ายรูปไปสักพักหนึ่งนะฮะกลิ่นทรัฟเฟิลลอยขึ้นมาเบาๆนี่ฮะ มีความ creamy ซอสหนักแต่รสชาติไม่ได้หนักมากนะครับความหนักจะเป็นครีมกลิ่นหอมขึ้นมาตัวเนื้อบอกเลยโอ้โหดูทุกคนดูไม่ต่างกับแทบไม่ต่างกับสตูเลยนุ่มใครบอกเลยชีวิตนี้เคยกินเนื้อเหนียวมาเคยกินเนื้อนี่มานะมากินที่นี่คุณจะรู้ว่าเนื้อที่นุ่มเป็นยังไง กัดปุ๊บนะชั้น layer ของเนื้อสไลด์ออกมาจากกันแล้วก็กระจายอันนี้ไม่ได้เป็นเส้นมากแต่ว่ากระจายไปในปากเลยทีนี้ทุกคนหมวดที่เป็น Steak ที่เป็นเนื้อชิ้นใหญ่ๆเขาจะเป็นราคาต่อ100กรัมนะครับเมนูนี้คือ Tenderloin Cafe de Paris Butter นะฮะก็จะเป็นซอส Cafe de Paris นะครับราคา795 บาทต่อ100กรัมแต่อันนี้น่าจะเกิน100กรัมแน่ๆเดี๋ยวก็ขอชิมซอสก่อนนะฮะ เป็น Café de Paris ที่มีความเปรี้ยวนำบางๆเปรี้ยวไม่ได้หนักมากนะแต่พอเปรี้ยวเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยจะถูกตัดด้วยความ herb ด้วยสมุนไพรหลายๆอย่างเยอะมากความ herb ความสมุนไพรแล้วก็มีความมันๆหอมเนยขึ้นมานี่นะฮะเดี๋ยวเราจะหั่น ดูระดับความสุกเขานะฮะ โอ้ สวยงามมากโอ้แค่เอาส้อม กดเข้าไปก็สัมผัสได้ถึงความนุ่มไม่ได้เวอร์นะเวลาเราเอาส้อมกดเอาอาวุธอะไรบางอย่างกดเข้าไปเราก็จะรู้ใช่ป่ะว่าอะไรมันนุ่มมันเด้งแค่ไหนอะ อันเนี้ยมันไม่ได้เป็นเส้นที่มัดกันไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะมันคือเครือข่ายของเนื้อที่โยงใยด้วยกันเสร็จแล้วอะพอเคี้ยวเข้าไปนะมันกัดขาดแบบแควกออกมาเลยอะการกัดครั้งเดียวทำให้เนื้อชิ้นนี้ขาดออกจากกันได้เลยคือนุ่มมากกลิ่นหอมขึ้นมามากตรงขอบด้านนอกเขาย่างออกมาได้มีความเป็น crust เล็กน้อยมีความกรอบเบาๆเล็กน้อยเท่านั้นแต่ตรงกลางนี่คือนุ่มมากเดี๋ยวลองกินกับอันนี้อันนี้จะเป็นขนมปังนุ่มๆนุ่มๆหนึบๆขนมปังจะนุ่มหนึบนะฮะโอ้มีความฉ่ำอยู่นิดนึงด้วย อุ้ยหอมมากเลยตรงขอบกรอบ crispy เขาทำขนมปังได้ดีด้วยโอ้ทุกคนมันดีมันดี Café de Paris ที่นี่เขาทำได้เปรี้ยวนำแต่ไม่ได้กระโดดขนาดนั้นสมดุลของกลิ่น herb ของเขาแล้วก็มีสมดุลของกลิ่นหอมเนย โอ้เมนูนี้คือคุโรเกะ striploin นะฮะ อันนี้ราคา 645 บาทต่อ 100 กรัมนะครับ แต่ละชิ้นเขาจะวงเล็บไปเลยว่า 300 กรัมบวกๆ เขาจะมาทำเป็น Steak ให้นะครับ ทุกคนดูระดับความสุก โอ้โห สุดมาก ดูดิ เสิร์ฟเร็วมากเลยนะ มาหิวๆก็โอเคอยู่ เพราะว่าเขา sear แค่ด้านนอกไง แล้วเนี่ยเนื้อดีๆ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะ คนถ้าเนื้อดีนะ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะ เกลือพริกไทยจ้ะ นิดเดียว แตะๆเกลือพริกไทยพอ เท่านี้ โอ้โห ดู เอาให้ตายครับ ร้านนี้ไม่ใช่แค่ dry age ดี ย่างเนื้อดี การย่างเนื้อให้ตรงกลางได้ระดับความสุกที่ดีแบบนี้นะ แล้วขอบมีความ crust ตรงนี้ด้วย ความ crust คือความที่มันมีความเกรียมเล็กน้อยแต่ไม่ขมนะ มันทำให้มันเกิดรสสัมผัสที่แตกต่าง คือความนุ่มตรงกลาง และความ crust ด้านนอก เมื่อกี้พอกินเปล่าๆเนาะ ถ้าไม่จิ้มแตะเกลือพริกไทยอ่ะ มันจะมีความมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แต่กลิ่นเนี่ยหอมมาก อันนี้แตะเกลือพริกไทย ดึงจุดเด่นของเนื้อออกมาได้ดีมาก ยัง move on จาก Café de Paris ไม่ได้ ทุกคนเราพาดูวันนี้นะ ไฮไลท์อีกอันหนึ่งเลยนะ ที่มันอยู่ในจานสเต็กนะ กระเทียมทุกคนดูความ creamy ของกระเทียมดิ กระเทียมเขาแบบนุ่มมากอะดูดิ เพลทออกไปได้เลยอ่ะคือที่เนี่ยนอกจากคุณภาพวัตถุดิบดีแล้วเนี่ยเขายังมีการ cooking ที่ดีด้วยนะ ได้ความนุ่มของกระเทียมมาตัดจาน Café de Paris เนี่ยจะเป็น tenderloin tenderloin คือส่วนของสันในแล้วความนุ่มเขานุ่มจากเนื้อมากเลยป่ะสันในหรือ tenderloin เนี่ยในวัวแต่ละตัวมันมีไม่ได้เยอะมากเลยนะส่วนจานที่เป็นสเต็กเนี่ยอันนี้คือ striploin striploin จะเป็นสันนอกสันนอกเนี่ยเขาจะมีมันติดฝั่งหนึ่งตรงนี้เลยแต่ว่าความนุ่มอ่ะยังเป็นความนุ่มจากเนื้ออยู่นะฮะ ดีอ่ะย่างดีเมนูถัดมาคือซุปทรัฟเฟิลครับราคา290 บาทพอเขามาเสิร์ฟนะกลิ่นหอมขึ้นมาเลย หอมมาก ความข้นของซุปไม่ได้หนืดมากนะครับเป็นซุปที่เนื้อเป็นซุปครีมนิดๆเรียกได้ว่าเป็นซุปเห็ดดีกว่านะฮะแล้วก็มีความคล่องคอไหลลงคอไปลื่นๆเลยแล้วก็มีกลิ่นหอมทรัฟเฟิลมีมวลสารที่ให้สัมผัสได้เล็กน้อยนี่แล้วก็ขนมปังที่เขามาเสิร์ฟ จะ คล้ายๆอันนั้นไหมนะที่อยู่ในเนื้อ
ตอนแรกนึกว่าจะได้
ขนมปังเขาเป็นโพรงหอม
อยากกินช็อปเปอร์ ไม่คิดว่าถ้าเกิดแบบ
อันนี้คือสลัดมะเขือเทศมอสซาเรลล่าราคา295 บาทนะครับเขาจะมาเสิร์ฟกับขนมปังกรอบแบบนี้ด้วย ว้าว มะเขือเทศเขาฉ่ำมากเลยนี่คือคนที่ anti มะเขือเทศไม่กินมะเขือเทศแต่พอกินอันเนี้ยมีความเปรี้ยวขึ้นมาแต่มันถูกตัดด้วยความชีสของมอสซาเรลล่าแล้วก็ได้ความกรอบด้วยตัวเนี้ยมันจะมี texture ความกรอบเข้ามาด้วยของปังเนาะแล้วมันจะมีกลิ่นหอมมีความหวานเข้ามาตัดด้วยนิดนึงตอนท้ายสดชื่นเหมือนกันครับอันนี้เป็นเมนูเนื้อผัดซอสแจ่วราคา420 บาทอู้นี่ฮะ
อันนี้ซุปทรัฟเฟิล
เอาเรื่องนุ่มเหมือนกันนะเป็นความเด้งมีความใสของเนื้อกัดเข้าไปเนี่ยทีเดียวขาดเลยเด้งรับในปากแล้วก็มีความหอมข้าวคั่วขึ้นมาตัวซอสเนี่ยหนืดตัวซอสหนืดเขาผัดจนข้นเลยนะฮะหรือตัวซอสมันข้นอยู่แล้วเนี่ยแหละแล้วมีความแจ่วที่หวานแล้วก็ตัดด้วยเปรี้ยวเล็กน้อยแล้วก็มีเผ็ดขึ้นจมูกขึ้นมานิดนึงนี่คือข้าวผัดมันเนื้อราคา160 บาท หอมดีมากเลยอ่ะตัวข้าวผัดเนี่ยไม่มันเกินไปเรียงเม็ดสวยมีความเกาะกันดีเหนียวเหนียวนิดหน่อยแต่ไม่เยิ้มแล้วรสชาติเนี่ยมีเค็มอ่อนๆขึ้นมามีความมันเนื้อที่เขาผัดจนมีความกรอบเบาๆอยู่ตรงนี้ด้วยเคี้ยวเข้าไปเจอความกรอบแล้วก็ความนุ่มมีความหนึบนิดนึงของข้าว หอมมันเนื้อขึ้นมาชัดมากอันนี้ไข่ดองโชยุสั่งแยกมานะครับราคา25 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะทำสิ่งนี้ฮะ
ตอนนี้คลิป
ตัดออกมาแบบนี้ว้าว แล้วก็ เอาเนื้อแจ่วกินกับข้าวก็ดี ถัดมาจะเป็นโซนของหวานแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็น granita apple mojito ราคา 110 บาท มีความคล้ายๆเชอร์เบตอะเป็นเกล็ดน้ำแข็ง แต่ว่าเป็นเกล็ดที่ละเอียด ก็จะเป็นความหวานตัดด้วยเปรี้ยวของแอปเปิลนิดนึง อันนี้คือ granita แตงโมปลาแห้งนะครับ ราคา 110 บาทเท่ากัน
ใช่ใช่
ตามนั้นเลยครับแตงโมปลาแห้ง มันคือความหวานของแตงโมจะเป็นหวานฉ่ำขึ้นมา สดชื่น ถ้าอยากได้เปรี้ยวๆก็จะเป็นตัวแอปเปิล
เป็นของหวานที่แบบ
อยากได้หวานก็จะเป็นตัวแตงโม
แต่ว่าเราเลี่ยนกับจาน
โอเค ดังนั้นเรามาสรุปกับร้านนี้นะครับ ร้านนี้เนี่ยเรียกได้ว่า expert ทั้งการเตรียมวัตถุดิบ ทั้งการ dry age ด้วย แล้ว dry age เนี่ยไม่เหนียว คือทุกอย่างเนี่ยมีความนุ่ม ไม่นุ่มก็เด้ง แล้วก็มีความเคี้ยวง่าย ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมาเจอเมนูไหนแล้วเคี้ยวยากไม่มีในที่นี่เลย เนื้ออันนี้เป็นสตูเนี่ยบางที่นะถ้าสมมติว่าไม่ใช่บางที่ละกัน คือสตูเนี่ยถ้าสมมติเราทำไม่นุ่มพอเนี่ยความเป็นเส้นของเนื้อเนี่ยมันจะทำให้เราติดฟันแต่เนี่ยก็ไม่ติดฟัน แล้วก็การ cooking เนี่ยอย่างทำได้ดีทำสเต็กได้แบบเนื้อมี crust ด้านนอกคือแบบโอ้ทุกอย่างคือโดยส่วนตัวเราประทับใจ เพราะว่าถ้าสังเกตนะความประทับใจของเราเนี่ยมันจะมาจากเรื่องของคุณภาพวัตถุดิบการ cooking ต่างๆเนาะส่วนรสชาติเนี่ยชอบไม่ชอบอันนี้ก็คือตามที่แต่ละคนพิจารณาตามที่เราบอกเรื่องของรสชาติเข้าไปได้เลยนะครับก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ฝากไว้ใครมากินวันอื่นเหมือนไม่เหมือนยังไงชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก่อนจะจากกันไปถ้าใครอยากดูแลสุขภาพอยากลดน้ำหนักอยากปรับรูปร่างนะครับโอกับ Teacher May เนี่ยมีประสบการณ์ในการทำเรื่องนี้มาเนี่ย9ปีเข้าไปที่ 10 แล้วนะครับก็ทักเข้ามาพูดคุยได้ออกแบบโปรแกรมเฉพาะบุคคลได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเลยนะครับเข้ามาพูดคุยได้ที่ Line Melomomay MELOMOMAY นะครับเข้ามาพูดคุยได้นะครับมาลองออกแบบโปรแกรมดูก่อนว่าต้องปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ยังไงบ้าง มีการปรับเปลี่ยนชีวิตยังไง ของชอบไม่ชอบต้องเลี่ยงอะไรไหมต้องเพิ่มอะไรต้องลดอะไร แล้วก็ราคาค่าใช้จ่ายเหมาะสมไหมถ้าสมมติทุกอย่างลงตัวก็ค่อยตัดสินใจให้ Teacher May ดูแลได้นะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอยากแค่ดูแลตัวเองมีความรู้อยู่แล้วนะฮะอยากใช้เครื่องชั่งวัดมวลไขมันที่เราใช้นะครับเราแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่คลิปแล้วนะครับกดเข้าไปซื้อได้เลยนะครับก็เป็นเครื่องชั่งที่สามารถวัดมวลไขมันได้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครชอบเรื่องของการท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์นะครับอีกช่องหนึ่งของเราคือ Everyday is Christmas นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกช่องหนึ่งได้นะครับทุกๆวันจันทร์ตอน1ทุ่มก็จะอัพคลิปส่วนช่องนี้ก็จะเป็นทุกๆวันศุกร์ตอน1ทุ่มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ